ทุกคนถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้เคมีในการกำจัดแมลงแต่เรายังมีอาวุธชีวภาพมันก็คือพวกแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็จุลินทรีย์ในการกำจัดแมลงวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเชื้อราบิวเวอเรียและเมทาไรเซียมคือเชื้อราขาวและเชื้อราเขียวซึ่งสองตัวนี้ช่วยกันกำจัดศัตรูพืชได้ดีมากๆพวกเพลี้ยต่างๆที่เราเจอปัญหาตั๊กแตนหนอนหรือว่าพวกด้วงข้อต่างๆนะวิธีการกำจัดของมันแม่งโคตรน่ากลัวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคือพอเราฉีดตัวเชื้อราตัวนี้ไปในผักของเราใช่ไหมแล้วเมื่อแมลงมันโดนเข้าไปนะมันโดนที่ผิวหนังนะ ตัวเชื้อราเนี่ยมันจะค่อยๆซึมเข้าไปในผิวหนังหรือตามแผลหรือตามการที่มันหายใจเข้าไปนะเข้าไปในตัวแมลง ดังนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตและกินเนื้อเยื่อโปรตีนของแมลงไปเรื่อยๆ ทำให้แมลงเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตไม่ขยับอ่อนแอลงจากนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆขยายขยายตัวมันโดยการกินเนื้อเยื่อไปแล้วมันก็ค่อยๆแทงใยออกมาจากนอกตัวแมลง แล้วก็ห่อแมลงด้วยใยสปอร์ของมันแมลงมันเลยกลายเป็นมัมมี่ไม่สามารถขยับได้แล้วก็ตายไปในที่สุด แม่งฆ่าแมลงจากข้างใน โอ้โหแล้วก็พันเป็นมัมมี่เลยโคตรโหดอ่ะตัวเชื้อราตัวนี้เนี่ยไม่ทำอันตรายกับคนกับสัตว์นะแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยเพราะมันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วมันจึงน่าใช้และมันไม่ใช่เคมีวิธีการใช้คือเราต้องซื้อหัวเชื้อมาเราใช้หัวเชื้อนี้เลยก็ได้แต่ว่ามันเปลืองเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีการขยายกัน นะ